สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะมาแล้วค่ะเลขเด็ดจากปฏิทินวัดเขาช่องลมลุ้นรวย สิบหก พฤศจิกายน หกแปด ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนกันแล้วเชื่อว่าหลายท่านก็คงโชคดีรับทรัพย์กันไปทั่วหน้านะคะแต่สำหรับท่านใดที่โชคยังไม่เข้าข้างชีวิตก็ยังมีงวดหน้าเสมอค่ะวันนี้เรามาตามกันต่อนะคะสำหรับเลขเด็ดจากปฏิทินวัดเขาช่องลมค่ะซึ่งให้โชคกับบรรดาแฟนคลับมาแล้วหลายต่อหลายงวดเลยทีเดียวนะคะโดยปฏิทินวัดเขาช่องลมมองเห็นเป็นเลข หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด หรือเพื่อนๆมองเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะหากท่านใดชื่นชอบแนวทางจากปฏิทินวัดเขาช่องลมก็สามารถนำไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้นะคะอย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ